ค่ะสวัสดีค่ะลูกค้าเซตนี้เป็นเซตทำครัวนะคะพกพาเดินป่าไว้ทำกับข้าวได้ค่ะมาเริ่มกันเลยเล่มที่1นะคะเล่มที่1ความยาว10นิ้วความกว้าง 1.7 นิ้วสันหนา5มิลนะคะตัวด้ามเป็นด้ามไม้ประดู่แดงความยาว 5.5 นิ้วนะคะ เล่มที่1ราคา790บาทรวมส่งนะคะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบ10ล้อทุกเล่มนะคะเซตนี้ ค่ะเล่มที่2นะคะ เล่มที่2ความยาวของใบมีด 10.1 นิ้วความกว้าง 1.7 นิ้วสันหนา5มิลตัวด้าม 5.4 นิ้วเป็นด้ามไม้ประดู่ ค่ะเล่มที่2ราคา790บาทรวมส่ง ค่ะเล่มที่3นะคะเล่มที่3ความยาวของใบมีด 10.1 นิ้วความกว้าง 1.7 นิ้วสันหนา5มิลตัวด้าม 5.5 นิ้วเป็นด้ามไม้ประดู่ฉลุลายปักหมุดโมเสกสวยงามนะคะ เล่มที่3ราคา890บาทรวมส่ง ค่ะเล่มที่4นะคะเล่มที่4ความยาวของใบมีด 9.5 นิ้วความกว้าง 1.7 นิ้วสันหนา5มิลนะคะตัวด้าม 5.2 นิ้วเป็นด้ามไม้พยุงนะคะ ปักหมุดโมเสกครบสวยงาม ค่ะเล่มที่4ราคา890บาทรวมส่ง ค่ะเล่มที่5นะคะ เล่มที่5ความยาวของใบมีด 9.5 นิ้วนะคะความกว้าง 1.7 นิ้วสันหนา5มิล ตัวด้ามไม้พยุงลายสวยความยาว 5.3 นิ้วนะคะลูกค้า ค่ะเล่มที่5ราคา890บาทรวมส่ง เล่มที่6นะคะ เล่มที่6ความยาวของใบมีด 9.2 นิ้วความกว้าง2นิ้วสันหนา6มิล ตัวด้ามไม้พยุงความยาว 5.7 นิ้วนะคะ สวยงามมากค่ะ ค่ะเล่มที่6ราคา890บาทรวมส่งเล่มที่7นะคะ เล่มที่7ความยาวของใบมีด 8.2 นิ้วความกว้าง 1.7 นิ้วสันหนา6มิล ตัวด้ามไม้พยุงลายสวยความยาว 5.5 นิ้ว เล่มที่7ราคา890บาทรวมส่งค่ะ ค่ะเล่มที่8นะคะเล่มที่8ความยาวของใบมีด 7.1 นิ้วความกว้าง 1.7 นิ้วสันหนา6มิล ตัวด้าม6นิ้วนะคะด้ามไม้พยุงเล่มนี้จะยาวหน่อยนะคะเหมาะสำหรับคนที่มือใหญ่ๆหน่อยนะคะ ค่ะเล่มที่8ก็ราคา790บาทรวมส่ง เล่มที่9นะคะ เล่มที่9ความยาวของใบมีด 7.4 นิ้วความกว้าง 1.7 นิ้วสันหนา5มิล ตัวด้าม 5.3 นิ้วเป็นด้ามไม้พยุงนะคะ เล่มที่9ราคา690บาทรวมส่งเล่มที่10นะคะเล่มที่10ความยาวของใบมีด 7.6 นิ้วความกว้าง 1.7 นิ้วสันหนา5มิลตัวด้าม 5.2 นิ้วเป็นด้ามไม้พยุงนะคะ ค่ะเล่มที่10ราคา690บาทรวมส่งค่ะ ค่ะเล่มที่11นะคะเป็นปังตอเหล็กแหนบ ค่ะความยาวของใบมีด 8.2 นิ้วนะคะความกว้าง 3.2 นิ้วสันหนา5มิลนะคะ ตัวด้าม 5.2 นิ้วนะคะความยาวรวมด้ามอยู่ที่ 13.3 นิ้วนะคะ ปังตอเหล็กแหนบแท้นะคะราคา690บาทรวมส่ง มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม100บาททุกเล่มนะคะสินค้าร้านเรามีประกันใบมีดทั้งหมด15วันรับประกันเฉพาะใบมีดสนใจเล่มไหนแคปหน้าจอแอดไลน์แม่ค้าได้เลยสวัสดีค่ะ